ครับ
สวัสดีครับผม อ่าบอลโอ
กาล่าครับ
ครับ วันนี้ ปีใหม่ผมไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่เลยไม่ได้มาเข้ามาหาไม่ได้อะไรเพราะทำงานกันจริงๆครับผม
ที่ทำงานกันหนักในระยะเวลาหนึ่งปีวันนี้ผมจะเอาของขวัญมาให้แม่
ที่ผมทำไว้ให้แม่
คือ ผม คือในความฝันของพ่อแม่เนาะอยากให้อายุผมประมาณตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ ก็ ไม่ได้เป็นไม่ได้มีไม่ไม่ได้ทำอะไรให้เขาภูมิใจมาเลยตั้งแต่เกิดมาความใฝ่ฝันของเขาก็อยากให้ลูกเรียนจบ
ไม่ เป็นข้าราชการ
เป็นข้าราชการ
เป็นทหารเป็นตำรวจ
เป็นนายทหารเป็นตำรวจเป็นนายแบงค์เป็นอะไรที่ดูดีแต่ว่า
ผมสวนทางผมไม่ได้เป็น
ผมสวนทางไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังไม่ได้เป็น คือฉีกกฎเข้ามาทำให้เขาทุกข์ใจมาตลอด แต่วันนี้ผมก็หาของขวัญชิ้นนี้มา ด้วยระยะเวลาหนึ่งปีด้วย
คือผมเป็นเป็นของขวัญที่ผมทำให้แม่อ่าฮะ
แต่ผม เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแม่ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูก่อน
ดูเพื่อนๆดู
เพื่อนๆดูก่อนแต่สิ่งที่สำคัญผมไม่ได้อยาก ให้
ดู
ดูของขวัญ
ที่ของขวัญ
แต่อยากให้
ดูสีหน้า
ดูสีหน้าของแม่
ที่เห็นของขวัญแล้วเขารู้สึกยังไง
ว่าเขาเขาเห็นของขวัญแล้วเขารู้สึกยังไง
ครับ
มาครับ
อันนี้เงินหนึ่งล้านนะครับที่จะเป็นของขวัญให้แม่เดี๋ยว
อันนี้คือเราหามา
เดี๋ยวตามตามไปดูกันว่าแม่จะรู้สึกยังไง ไป
เอาของขวัญมาให้
เอารองเท้ามาให้แม่
ปีนึงอ่ะ
ของขวัญได้แม่สวัสดีปีใหม่
ซื้อของขวัญให้ อันนี้ใหม่
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ดู
อ่าฮะ
ไม่อยากได้ของขวัญแม่มี
อ่า
ไม่อยากได้เลย
อ่าฮะ
อยากได้ลูกชายเล็กๆสองคนน่ะ
แม่เปิดของขวัญดูก่อน
ไม่อยากได้หรอก
ให้แม่
ให้แม่นะปีใหม่
ของขวัญจะให้
มันเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะ ไม่เยอะให้แม่ให้แม่
ให้แม่
มัน
แม่ไม่อยากได้
ทดแทนบุญคุณเลยไม่ได้หรอ อ่ะ
อยากได้ลูกชายเล็กๆเราอยู่ด้วยกันสมัยก่อน โหนี่มันเยอะเกิน
ไม่เยอะ
อ่านะ
นะ ให้แม่เก็บไว้ เป็นของขวัญปีใหม่
แล้วมาเอาคืนไปแม่ไม่ใช้หรอก ตังค์ไม่มี ให้ลูกแม่ทั้งสองนะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สุขกายสบายใจไปทางไหนมีแต่คนรัก นับหน้าถือตาแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงทำมาค้าขึ้น มีแต่ความสุขความเจริญลูก ขอให้มีแต่ชีวิตที่ดีๆ ทุกๆคนนะลูก ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เอา ธนาคารมีกันได้เอาตังค์เข้าธนาคารทอสดอกเบี้ยนะที่นี่แหละ แม่เคยเปิดบัญชีไหมธนาคารธนาคาร
ชีวิตนี่แม่ทำงานมาทั้งชีวิตยังมีไม่ถึงเลยมั้ง
แม่แล้วตั้งใจทำไว้ให้
แม่รักลูกแม่ไม่อยากได้เงินหรอก
รู้ไม่อยากได้แต่ว่าเออ ไม่รู้จะหาอะไรมาให้ของขวัญปีใหม่
มีความสุขมากๆทุกคนนะ
ให้น้องมา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ปีใหม่อวยพรปีใหม่แม่เลย
ให้มีความสุขทุกๆคนลูกนะขอให้สุขเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนนะ
ครับ
ทำมาค้าขึ้นอายุมั่นขวัญยืนลูกขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนลูกขอบคุณมาก
ครับ ครับ เดี๋ยวพาแม่ไปไปเข้า
เออเออ
เอาเข้าเรื่องธุรกิจหน่อยวะ
เพิร์ดแม่จัดการเองเพิร์ดเดินทางปลอดภัยลูก
ไม่ได้การนะ ไม่ออกกล้องมันไม่มี หากล้องไม่ได้ หากล้องไว้นะ
เดินทางปลอดภัยลูก
อ่ะ
โอ้แม่จะเก็บยังไง
แล้วเก็บธนาคารไหมอะไรอ่ะ
แล้วมาเอาไปคืนไป เดือดร้อนทุกเนื้อร้อนใจอะไรก็มาเอาไปลูก
แม่เก็บไว้ ไม่ร้องไม่เดือดร้อน
ให้มาเท่านี้กลับไปหาหนูร้อยเท่าพันทวีคูณลูก
ครับ
นะ
ได้ไหม
รักลูกนะ
มีอะไรโทรหาหนู
ครับครับ
เดี๋ยวหนูไปเที่ยวก่อนพาน้องไปเที่ยวปีใหม่ไม่ได้อยู่กันเลย
ไปไปไป ไปดีๆลูกปลอดภัยลูกเดินทางปลอดภัยทุกคนดูแลน้องดีๆลูก
ครับ เดี๋ยวตอนเย็นมีคนไปรับพ่อนะผมหาคนไปรับพ่อแล้ว
ดูแลน้องกันดีๆลูกน้องยังอย่าเราโตต้องปรามนะ
ครับ อืม
ขอบคุณมากทุกคน
พี่โอร้องไห้
ครับครับครับ
เออเดี๋ยวมาแม่
ไปไปลูกเดินทางปลอดภัยลูก
แล้วแม่จะกลับดึกกลับอะไรนะอันตรายมันไกล
รู้ป่ะ
ครับครับ
ไม่เอาคนเข้าก่อนเลย
มีอะไร
เดี๋ยวเข้านี่แหละ
มีอะไรเปิ้ลอยู่